ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ อี พี สองฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจฮะทำไมผมเปิดคลิปแบบนี้ เพราะว่าพอดีลืมกดอัดไมค์ฮะ มันก็เลยปล่อยให้มันยาวๆไปเลยแล้วกันนะ ก็ดีแล้วฮะ ไม่ต้องฟังผมบ่นมาก เข้าเนื้อหากันเลยฮะ ซึ่งก่อนที่ผมจะ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมก็ไปลงไอ้ดันแปดห้ามาแปดรอบฮะไอ้ดันที่ผมได้มาจากการฟาร์มปกตินี่แหละครับ ก็ไปลง เพื่อจะพยายามสะสมไอ้เพชรแดงกับเพชรฟ้าไว้เยอะๆฮะ ให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ฮะ เพื่อไป เพื่อไปใช้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ตอนที่ไปลงแปดห้าก็ได้ของมาประมาณหนึ่งฮะ ก็ไม่ถึงกับเจ๊งฮะ ก็ได้กันอะไรมานิดเดียวฮะ ไม่เยอะมากฮะ ไม่ได้ของอะไรอะไร ซึ่งในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เป้าหมายของผมคือ จะไปหาตังเอ็มเหมือนเดิมครับ เพื่อเอาไปแลกเจม เพื่อจะเอาไปแลกชุดเช่าฮะ ซึ่งอัปเดตสวมใส่ของผมตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้ผมก็ลืมบอกไปว่าตอนที่ลงห้าสิบรอบผมได้อ่าผ้าคลุมมาฮะ ก็ใช้เลยฮะ ไม่ได้ขาย ส่วนตอนที่ไปทำ quest ได้หูแวมบวกสองมาทำ quest ในดันเก้าห้า แล้วหมวกก็เปลี่ยนไปฮะ ก็ใช้ของหมวก quest แทนฮะ แต่ยังไม่ได้ off อะไรฮะ ซึ่งชุดก็เหมือนเดิมฮะ ยังบวกศูนย์บวกสองอยู่ แล้วก็มีเพิ่มมาแหวนฮะแหวนก็ซื้อ ซื้อเอาครับเพราะว่าราคามันลงเหลืออยู่ สิบเจ็ด เอ็ม ฮะ พอผมมีอาวุธเช่าก็เห็นได้ชัดเลยว่า ทำ quest ได้ง่ายขึ้นครับเพราะช่วงหลังร้อยขึ้นไปก็จะเริ่มเข้าไป map หนักๆแล้วฮะตัวบางนี่ก็ จริงๆก็โดนตีหนักอยู่ครับแต่ว่า อาวุธช่วยไว้ฮะคือเคลียร์มอนเร็ว ก็เลยจบ quest เร็วฮะ ก็ทำให้ผมเวลพุ่งมาอีกสิบห้าเวล แล้วก็ ตอนที่เวลสิบร้อยสิบสี่ ผมไปไปทำ quest ไอ้ Dark Thor ตีตี Dark Thor ใน map ร้อยสิบ ยี่สิบตัวก็รู้เลยว่าชุดชุดนี้ไม่ไหวแล้วฮะต้องเปลี่ยนชุดแล้วครับ ก็มาเริ่มกันเลยฮะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเลยฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ซื้อบัตรดันมาแล้วครับ ตอนนี้บัตรดันราคาขึ้นฮะ เป็นแสนสาม ก็เหมือนเดิมฮะจะซื้อมาทีละห้าก็ลงทีละห้ารอบฮะแล้วก็ย่อยของแล้วก็ พยายามเอาขยะมาฝากขายก่อนเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ เพราะช่วงนี้มันมัน ตัวละครยังเวลน้อยครับไม่รู้ว่ามันมันฟาร์มที่อื่นไม่ได้ฮะถ้าจะไปอ่าไอ้พวกดันก๊อปปี้มันก็ได้แต่ขยะฮะ เพราะว่าไอ้ดันเจ็ดสิบมันยังมีโอกาสลุ้นได้ของ rare ส่วนไอ้ map พระมันมันก็เวอร์ไปแล้วก็แปดห้ามันก็ยัง ใช้เวลานานในการจบอยู่ฮะ แล้วก็ส่วนเก้าห้าตอนนี้ก็มันต่อให้จบเร็วมันมันยังเกลืออยู่ฮะ มันลุ้นของ rare อย่างเดียวฮะไอ้เก้าห้า ซึ่งที่เดียวที่จะฟาร์มได้ก็คือฮะนี่แหละครับเจ็ดสิบ แล้วก็ผมว่าจะ boost boost damage ขึ้นนิดนึงฮะ เพื่อให้มันจบดันเร็วๆ ก็ไปที่กำไล กำไลเสก น่าจะราคาไม่แรงเท่าไหร่ฮะบวกหนึ่งบวกสอง ดูบวกสองก่อนฮะสองแสนได้แอมมาสี่ก็โอเคฮะหยิบมาสองชิ้นเลยฮะซื้อ หนึ่งซื้อสองไม่ต้องใส่ถึงบวกสามก็ได้แค่นี้ก็ก็โอเคแล้วฮะ ต่างกันแค่นิดเดียวฮะ ก็ ยอมไม่มีดูดไปเพราะว่ายังไงดันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดูดฮะก็ออกไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับร้อยรอบ อ่ะเอาห้าสิบรอบก่อนนะถ้ามันยังไม่ได้ตามเป้าผมก็จะเพิ่มรอบอีกนะ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงรอบที่ห้าสิบฮะ ก็เกือบจะแย่ฮะ เมื่อกี้ก็ ผมก็ว่าท้อไปเลยครับเพราะมันได้แต่ขยะ ไม่ได้อะไรไปชิ้นอีกอันฮะ เมื่อรอบที่สี่สิบเก้าเมื่อกี้ฮะ ได้ drop ของแรงให้ผมชิ้นหนึ่งฮะเมื่อกี้ เกือบจะไม่รอดเหมือนกันฮะ แล้วผมก็เล่นลงเยอะจนเบลอร์เกือบย่อยทิ้งไปด้วยฮะนี่ฮะได้หัวชิวมา ผมไปจัดการของก่อนครับแล้วไปดูราคาด้วยว่าไอหัวชิวมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ฮะตอนนี้ ก็หัวชิว ที่ damage สิบหก สองรู ก็ประมาณ สามสิบ เอ็ม ฮะ อยู่ราวๆนี้อ้อมี ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อ๋อแต่อันนี้มี crit rate ฮะ ก็น่าจะราวๆ สามสิบ เอ็ม อะ โอเคครับเดี๋ยว ผมก็จะไป เวลรอให้ของมันออกให้หมดฮะ <laughs> อ้าวเจอบอยแบนด์ <laughs> ก็ในที่สุดหมวกผมก็ขายออกฮะ กดรับไปเลย ยังขาดอยู่ ขายดันก่อนฮะ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่พอครับผมก็ ไปปั้นตัวใหม่รอฮะก็ได้มาได้เอ็มมานิดนึง ก็จะมารวมเอ็มกับตัวเด็กฮะ ดูว่าจะได้เท่าไหร่น่าจะได้ถึงยอดอยู่ ก็ได้มาตามยอดแล้วฮะน่าน่าน่าจะพออยู่ฮะเดี๋ยวไปปล่อยที่เพจ แลกเปลี่ยนฮะ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มีเพื่อนๆถามว่าผมเอ่อ เอา เอ็ม ไปแลกเป็นเจมยังไงก็คือก็ใช้กลไกของเพจซื้อขายครับ ซึ่งผมก็มีพ่อค้าที่ไว้ใจได้ฮะ ก็ให้เขา ส่งเข้า True Wallet ไปเลยฮะแล้วก็ ตามเรทณตลาดขนาดนี้ฮะ ซึ่งจริงๆ เพื่อนๆถ้าจะทำแบบนี้ก็แนะนำให้ เช็คเช็คดูดีๆครับเช็คพวกพ่อค้าดีๆเพราะว่า มัน มีอวตารเยอะมีมีแบบว่าเฟซปลอมเยอะครับ ซึ่งจริงๆก็ แนะนำให้ไป ส่องดูบ่อยๆฮะแล้วก็ไปเช็คดูบ่อยๆดีกว่าฮะเพราะว่า อันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเสี่ยงสูงฮะ ผมมาได้แล้วได้มาแล้วครับสามร้อยฮะเนี่ย ก็ จะมากดใช้ ก็มาดูชุดฮะ ซึ่งไอ้ชุดเช่านี่ผมก็เช่าให้กับตัวหลักของผมอยู่ เพราะว่ามัน มันดูดแรงมากครับมันดูดแรงจริงยิ่งถ้าเป็นเอ่อฟอสกันยิ่งจะแรงกว่าเดิมฮะ เพราะฟอสกันตีกระจายมากๆฮะ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ได้มาอีก ก็ได้ชุดมาครบแล้วฮะเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเป็นการเวลแบบ ทะลุประหลอดฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ จะพาเวลว่าผมจะเวลยังไง